วันนี้จะพามาชงไซรัปของ Hunnah's Homecafe กันนะคะ จริงเรามี 3 รสค่ะ คลาสสิกเลมอนค่ะ ฮันนี่เลมอนค่ะ ตัวคือซีโร่เลมอนค่ะ วิธีการชงนะคะ ก็ชงแบบเดียวกันทั้งหมดเลยทั้ง 3 สูตรนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตชงคลาสสิกเลมอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็แค่ใส่น้ำไซรัปกับตัวเนื้อเลมอนลงไปในสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ นี่เลมอนของเราทานได้ทั้งเปลือกแบบไม่ขมนะคะ แล้วก็ยังสามารถตกแต่งแก้วได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็ใช้ตกแต่งแก้วประมาณนี้นะ เป็นช้อนสั้นก็ได้เนาะ ตักน้ำไซรัปประมาณ 1-3 ช้อนโต๊ะค่ะ และใครชอบหวานน้อยก็ 1 ช้อนถึง 2 ช้อนได้ค่ะ สามารถปรับแล้วก็ใส่เพิ่มได้เลย ชงกับน้ำแร่หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ จะชงกับน้ำร้อนก็ได้ค่ะ หรือว่าชงกับกาแฟก็ได้ แต่ว่าที่ฮันนาชอบมากที่สุดคือชงกับโซดาค่ะ กลิ่นเลมอนหอมมากเลยนะคะ เพราะว่าไซรัปของเราอะค่ะทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ค่ะ ไม่เติมแต่งกลิ่น แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูด สารกันเสียอะไรเลยนะ แล้วก็เนื้อเลมอนอย่างนี้ค่ะ ก็ทานได้ทั้งเปลือกแบบไม่ขมด้วยค่ะ อยากให้ได้ยินเสียงซ่าจัง หวานอมเปรี้ยวค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ฮันนารอตอบแชทค่ะ